สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย Free Fire นะครับมีเจ้าตัวปืนสไนมาใหม่นะครับเจ้าตัว M24 นั่นเองนะครับ M24 เนี่ยเป็นปืนสไนเปอร์ขนาดเล็กนะครับผมมาพร้อมกับความคล่องตัวในการพกพาและก็อัตราที่ยิงรวดเร็วนะครับผมสุดยอด very good ซึ่งรูปปืนก็จะมาประมาณนี้ครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกดกันเลยดีกว่านะซึ่งวันนี้เนี่ยผมเตรียม skill เจ้าตัวสไนเปอร์มาด้วยนะครับผมก็จะมีโมโคกับเจ้าตัวนกแล้วก็เจ้าตัวฮายาโตะนะครับเอามากันไว้แบบว่าเจอศัตรูระยะช้าอะไรแบบนี้นะจะเปลี่ยนปืนช้าแล้วก็ยิงศัตรูนะครับโอเคต้องบอกเลยว่าเป็นปืนสไนเปอร์ที่เข้ามาในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะทุกคนนะอันนี้ผมมั่วนะครับผมโอเคไปดูคลิปกันดีกว่าเพจซูเปอร์ไก่ Shop ขายดีมีรหัส Free Fire สวยๆราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึง 1,000 เป็นต้นไปนะครับรับซื้อรหัสหลักร้อยนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับงบไม่อั้นนะครับผมทักมาเยอะๆได้เลยนะครับเพราะว่าทางเพจเนี่ยขาดแคลนรหัสเยอะมากนะครับทักไปได้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจเพจซูเปอร์ไก่ Shop นะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดลิงก์นี้แล้วทักไปได้เลยนะครับผมใครที่แบบว่าต้องการเงินนะครับจะเอารหัสมาขายก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากได้รหัสนะครับผมก็มาซื้อได้นะครับที่เพจซูเปอร์ไก่ Shop ขายดีเลยนะครับผมได้เวลาลุยของเราเลยครับผมสำหรับเจ้าตัวสไนเปอร์ M2B นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ M2B ดิ M24 นะทุกคนนะไปปืนบาเลตเฉยนะจังหวะนี้นะ วงฟ้าอยู่ตรงสนามกีฬาเหรอเพื่อนโอเค ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนผมก็จะไปให้ถึง ไปเลยกว่าทุ่งข้าวไรเอ้า แล้วเขามาถามผมแล้วผมจะรู้ปะเนี่ยทุ่งข้าวไรเนี่ยคืออะไรอ่ะ GM มาถามผมแล้วผมจะรู้ไหมมาเขียนว่าทุ่งข้าวอะไรโอ้โห คิดไปได้นะอุ้มเมอร์เนี่ย GM แม่งคือแบบกำหมัดแล้วนะ โอเคจัดไปเรา เจ้าตัวปืนใหม่นะครับเราสามารถแลกในตู้ได้ด้วยนะครับแต่เหมือนจะมีตัวลงกับผมกันจังหวะนี้ครับ ศึกหาปืนก่อนเด้อ อุ้ยชิบหายแล้วแม่งไม่มีปืนไม่นะ แม่นางเฉิงเศร้าหวงM500 มาหนึ่งกระบอกจะบ้าตายเอาเจอสกาเฉย <laughs> คลิปที่แล้วสกาใช่ไหมทุกคนหายาก เฮ้ย เกือบตุย ส่วนหัวมาหนึ่งทีกลับไปนอนวันนี้ครับน้อง คลิปที่แล้วนะครับปืนสกาหายากยากครับ แต่พอเกมที่เราไม่ต้องการปุ๊บครับมันจะมาให้เราทุกที่ครับผม นี่คือคอนเซปต์ของเกม Free Fire ครับ แต่เมื่อกี้ผมก็เกือบขิดนะเนี่ยโดนมันเปิดมาแต่ไกลก็นึกว่าเขาจะลงฝั่งนู้นนะทุกคนก็ไม่คิดว่าจะมาลงฝั่งนี้นะครับมาจ้าเอฝั่งนั้นหน้าเฉยนะ เล่นประมาทด้วยนะครับเมื่อกี้นะไปด้านหน้ามีครับจังหวะนี้เปิดไปป๊อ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 ปปรับอ้าวโคโน่มาก่อนเหรอน้องเดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวได้เจอกันบอกเลย เว้ย นึกว่าเจอปืนใหม่แล้วอันนี้มันปืนอะไรวะเนี่ย G96 นะครับผม G63 ผมบอกเลยว่าตัวนี้จะไปไม่ถึงฝันถ้ายังมีผมอยู่ คุณไม่รอดแน่ๆ คุณไม่ได้ไปต่อวาย แต่ผมไม่มีก่อนนะทุกคนนะ เอาไงดีวะ มันแบบมันคุ้มปะเนี่ยถ้าผมมาเสี่ยงตัวนี้เนี่ย สวัสดีเพื่อน อยู่ไหนละ ด้านล่างครับได้ยินเสียงแล้วหนึ่ง ชั้นนี้ชั้นนี้ สวัสดีครับเพื่อนปุ๊บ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 เรียบร้อย เหมือนจะมีอีกตัว มาอย่างวะ ไม่มา ไม่มาด้วยแฮะ งั้นก็ระเบิดไปกินนะเพื่อนนะ ลีลาไม่มาใช่ไหมลีลาเอ้ย มันไม่ใช่หน้าต่างนี่ว่า ผมก็นึกว่าหน้าต่างปะโถเอ้ย เอายิงผิดคนเปล่าน้องยิงผิดคนเปล่าน้องเอ็งรู้เปล่าว่าพี่คือใคร อุ้มเมอร์ตัวตึงนะครับ3 kill ครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปแลกปืน sniper ของเรากันดีกว่าครับ หลังจากที่แบบว่าเสียเวลาจัดการแบบคนที่มาขัดขวางภารกิจของเราไปซะแบบว่านานกันเลยนะครับเมื่อกี้นะ ในที่สุดก็มาถึงเวลาแรกนี่เป็นไงล่ะ sniper มาแล้วนะครับ เฮ้ยมันใส่ของแต่งได้ด้วยนะทุกคนเห็นไหมอันนี้ใส่ได้หรือเปล่าไม่ได้โอเค เดี๋ยวผมทิ้งของก่อนเนาะ ทิ้งของที่เราไม่จำเป็นนะครับทิ้งไปก่อนอ๋อแล้วผมไปแลกกระเป๋า3มาทำไมวะเมื่อกี้ใช่ไหม เออจริงวะ กระเป๋า3ผมไปแลกมาทำไมอีกวะ sniper จะได้เฉิดฉายหรือเปล่านะทุกคนสำหรับ sniper ของเรานะครับผมจังหวะนี้ลุยกันเลยดีกว่าครับถ้าแบบว่าของพร้อมทุกอย่างแล้วนะ แต่ของแต่งไม่พร้อมไหม เหลือด้ามท้ายเนาะทุกคนเนาะด้ามท้ายอันเดียวนะครับถึงจะครบ แต่ไม่เป็นไรระดับเราสายชิลอยู่แล้วนะ ของไม่พร้อมแต่อุ้มเมอร์พร้อมก็พอเลยครับ M500 พกมาทำไมวะเนี่ยผมเนี่ย M500 มางัดหัวแน่เลยว่ะอุ้มเมอร์ step นี้ วิของเยอะมากทุกคน ผมว่านิคมร้างเนี่ยเวลาลงวงฟ้าเนี่ยมันของเยอะเนาะเท่าที่สังเกตนะผมเห็นไหม ของแต่ละเกมคือแบบว่าโอ้โห ฟาร์มแบบไม่อั้นนะครับ ตอนนี้ก็ศูนย์ snipe เราประมาณ100แล้วนะทุกคนนะ ผมเอา skill snipe มาด้วยนะครับเห็นไหมเจ้าตัวเหยี่ยวนะเวลายิงเจ้าตัว snipe มันจะแรงขึ้นครับเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้เลย โดน ปึ๊บ มันก็คือมันจะแม่นขึ้นหรือว่ามันแรงขึ้นวะผมก็ไม่รู้อะปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยมันยิงไม่โดนเนาะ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  เออโดน ตายเพื่อนขอร้องละ ขอร้องละเพื่อนเอ้ยมันไม่โดน อุ้ยทำไมปืนมันแรงจังวะทุกคน120ใช่หรอวะ ถ้าปืนมัน120จริงผมบอกเลยว่าวงการสไนสั่นสะเทือนนะนี่ ไม่ใช่มั้ง ปืนสไนอะไรแรงขนาดนี้วะ120เลยเหรอ วงการสไนสั่นสะเทือนแน่นอนบาเลยังต้องยอม แล้วประเด็นคือปืนนี้มันแบบเป็นปืนที่แบบว่าผมว่ามันยิงง่ายนะมันไม่ยากนะอ๋อผมลืมไป นี่ไงผมว่าเจ้าตัว skill นี้มามันจะเพิ่ม damage แรงขึ้นเออลืม โอ้ยลืมจนได้เนาะด้านหน้าครับ มันจอดรถหรือยัง ตัวนี้ไม่จอดรถแฮะ เหมือนเขาจะไปที่อื่นนะ สาย sniper อย่าลืมนะเซตนี้คือแบบว่าไหวชัวร์ และก็ไหวชิวแน่นอนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วด้านหน้า โป๊ะ นัดละ69ครับผม เราใส่เก็บเสียงด้วยนะมันดีนะครับ ติดอ่างไปเลยครับช็อตนี้ครับ วิ่งดิวิ่งดิ เฮ้ย อย่าเพื่อน หัวแตก ยิงก็ไม่โดนเข่านะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเน็ต ping เน็ต ping sniper โดนเม็ดเดียวนะ sniper ยังไม่ได้สังหารเลยนะทุกคนนะผมต้องขอโทษด้วยนะถ้าผมไม่ได้เอาแบบว่า snipe ยิงระยะใกล้นะครับเพราะว่าผมไม่ถนัดจริงอ่ะ นี่ผมยอมรับเลยนะ คือมันเป็นปืนที่ไม่เหมือน AW หรือว่าเจ้าตัว Barrett นะครับผมเลยไม่มั่นใจนะ สรุปก็คือถ้าแบบว่าเราไปยิงตัวที่เรา mark เนี่ยก็คือ damage มันจะแรงขึ้นนั่นเองครับ ก็คือผมใส่เป็นเซต combo เจ้าตัวโมโคแล้วก็เจ้าตัวนี้มา mark ปุ๊บยิงแรงปั๊บโอเคโอโจด้วยบางคนถามว่า damage มันเบาไหมถ้าเราไม่ใส่เจ้าตัว skill snipe มาเสริม สำหรับผมก็ถือว่าเบานะครับ damage ละประมาณ65เนาะมันเป็นปืนแบบเล็งแบบ snipe ไอ้ทุกคนมันไม่แบบมันแบบไม่ใช่แบบว่าซูมไปแล้วแบบว่ายิงติดเลยนะครับมันก็อาจจะแบบเบานิดนึงถ้าไปเทียบกับพวกปืนไรเฟิลอะไรแบบนี้นะครับอาจจะสู้ยาก แต่ถ้าใครแบบว่าเป็นสายซุ่มไกลแล้วแบบว่าชอบเล่น snipe ไม่ใช่สายประชิดระยะบูอะไรแบบนี้ก็เล่นได้ครับเป็น snipe คู่ได้นะ มันสับเร็วด้วยเนาะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ลวกเร็วพกพาได้ <laughs> ลวกเร็วคืออะไรวะมีแต่รวดเร็วนะทุกคนนะ มีตัวอยู่นอกว่ะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย แล้วเหมือนจะวิ่งมาแล้วงั้นเหรอ แม่นางเฉียงสอง ตรงไหนวะ ทุกคนว่าเขาวิ่งเข้าตรงไหนครับน่าจะด้านหน้านะดูจากทรงแล้วนะ อ๋อเหมือนจะฟาร์มอยู่ด้านหน้า รู้เหลืองจังหวะนี้วิ่งยัง เฮ้ย อะไรนี่ คุณโปรใช่ไหม อ๋อนี่ไงเจอละ <laughs> แผนการอันชั่วร้ายของผมต้องสำเร็จแน่นอนแม่นางเหือ โอ้ เห็นผมหรือยังวะ มันไม่เห็นผมวะ ไอวอลไปก่อนจังหวะนี้เราเบิดไปเล่นก่อนครับ โอ้ เฮ้ย AW ไม่ใช่ AW ดิ มัน VS ว่ะทุกคน โดนไปดิ อย่าเผลอนะน้องอุ้ย150ครับทุกคนครับเวอร์มาก แต่ผมต้องวิ่งก่อนแล้วจังหวะนี้ ถ้าใครเล่น snipe แม่นผมว่าไม่ไหวนะเว้ยแต่ผมแบบเล่น snipe ไม่แม่นไงทุกคน แอคซาเพื่อนแอคซา แอคซาจังหวะนี้ ผมตาย ผมตายจนได้ครับไม่น่าเชื่อ โอเคครับทุกคนครับคลิปมันสั้นเกินไปเดี๋ยวผมแถมช็อตบูบูอีกช็อตหนึ่งแล้วกันนะซึ่งผมเนี่ยได้อัดไว้แล้วนะครับผมไปดูกัน มีตัวว่ะแฮะ ถามว่าผมกลัวหรือเปล่างั้นเหรอผมบอกเลยครับว่าไม่กลัวแต่ก็ยิงไม่โดนมันโดดลงแล้วว่ะ ไม่ผมยิงไม่ทันวะทุกคน คืออะไรอ่ะปรไปหนึ่งทีปรืดอุ้ยจะตาย จะตายแต่ก็ไม่ตาย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเรียบร้อยหัวแตกกระบาลโยกไปหนึ่งดอกต้องรีบพันยาวนะครับทุกคนครับไม่งั้นผมตุยแน่นอน พันยาวเนาะพันยาก่อน เฮ้ย อ้าวตายนะเพื่อนตายนะเพื่อน ตายตายตายนะเพื่อนตายนะเพื่อนนายรู้เปล่าว่านายต่อกรกับใครอยู่ อุ้มเมอร์ที่ตึงที่สุดในประเทศไทยมือถือ รู้จักเปล่า เฮ้ยลืมไปว่าปืน snipe มันแลกในตู้ได้ลืมนะครับผม นี่นะครับผม M224 มาแล้วของเราพร้อมรุยครับใส่ของแต่งได้ด้วยครับจับ3 muzzle แล้วก็เจ้าตัวด้ามท้ายนั่นเองครับผม อุ้ยดีว่ะ snipe ใส่ของแต่งได้ ไม่นะ แม่นางเฉิงเสิงเฉินเสิง ข้าเห็นเจ้าอยู่ด้านใน เจ้าเห็นข้าหรือเปล่า เขาเห็นเราหรือเปล่าวะ เห็นหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่เห็นเหรอ เพื่อนไม่เห็นเราเหรอ เอ้ย เอ้ย โป๊ะหนึ่งทีแตกหนึ่งสวยพี่สวย นั่นแน่มีคนขี่รถอีกแล้วนะ ขี่ไปไหนครับสุดหล่อ ขอยิงหน่อยนะ อุ้ยว่าจะเอาหัว ไม่โดนแฮะ เอาหัวนะ เป้งเรียบร้อยหัวแตกกระบาลโยกไปหนึ่งดอก4 คิวเลยว่ะทุกคน อุ้ยทำไมเรามันตึงจังครับผม ใครก็ได้ช่วยหยุดเขาที คนนี้คืออุ้มเมอร์ใส่หรือไม่โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนที่ชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย sniper สายนี้ครับหมอครับใครที่เป็นสาย sniper ลองเล่นดูไหวแน่นอนเอา skill sniper บวกเจ้าตัวโมโคมาคือเรียบร้อยทันใจ very good